กราบ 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 บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ครั้งที่ แปดสิบแปด ข้าพเจ้าวิชดา ตุเปบุญขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อริยจารบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติ ได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทสวดที่สอง บทสวดพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต โลกหิตระมะระโต นิปารมีหิจะทิสโต ยาวะชีวัง อะระหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คะโต ปูเชมิ รัตนะตยัง ธัมมัง จรัง สุทธินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สัมมันตาจักรวาเลสุ อัจฉตาเทวตา สัมมาโมริกาสัสมันตุ สักขะโมคะลัง สักเคกะเมจรูเปเทคะตวิจันทวิเคมิมาเนติเประเคจะคะเมตะวุนาเคหาวตุมิหิเขเตภูมาจยันตุเทวาตลาวยาคันธนาติรันตาตันติยังมุนิสารังสาธุโวเมสุนันตุธรรมะทวนาคโรยัมมันตาธรรมะทวนาคโรยัมมทันตาธรรมะทวนาคโรยัมมันตา บทสวดที่สิบที่สี่บทสวด บุพปาภานมการนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่ห้าบทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทสวดที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวะเอเตนะสัจจวัจโสตถิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวะเอเตนะสัจจวัจเจนะโสตถิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสตถิเมโหนตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดติสรณนมัทาพุทธังนะเมรัตนะโพธสีละจิตตังธัมเมระเมรัตนะโพธพิสสารังสังฆังนะเมรัตนะโพธสีเอตังนะเมติสารนังรัตนะจาวหังสัมมาสมโมรปริจวะวิเศษภูตังอัญโยยาคุตะคุณาโยคดาวะสัมปรังอันสุมิตายามิปิตะเถวะยะถาติงทันเถเรเอ เอกังวินาตทิตะสะเลจะสัมภเวนะโลเกกทาเจจะจิเรปะตุภูตังคัมภีริยานาวิสยังอธิทัตตาลันทังวิญญูหิปัตถิตะชะเนหิวิยัญญะรูปังโลกัมหิ เกหิจิจกันจุปรัมภมียัง เกสัญจิสุจิวิธิตังคุณกายตายนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังสมัสสิสุทธปสาททานังบุญญาธิ กานะมะสมุตตมะบุญญาภูมังทุกขาปมุจจนะสุขะสานังคตานังปูชาละเหสุปรนังอภิเชยยังนิพพานัจจกิยายุปัสหิสตังสัมโมปริกะสมาโทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลปะเสวนียังปาเลหิจาปิสรนังขมานินยาวัตสมาหิตังติสรนังขารนังคตัมหะ ลันตินทิวังคณะเนสุนมัสสมนาปูเชมาจาปิสสตังสุปสันตจิตตังตถานุปาริจริยาสถารตาจะบุญเขนะตถา สุกะ เตนะสุขิภวามุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวันติโหนตุโยเจทะธรรมวินยัมปิปมาณปูตังโลกุตราหิสมโยนิยโตสุโมชังตัสโสปานิสยะจายายามายามปิโหนตุวัตถุตะเยจะปาริจิโตสุปสาทกาโล บทที่ห้าบท ไอ้บทที่แปดนามกาลสิทธิคาถาโยจุกุมาโมหะปตาสัสสามวพุทโธสุกโตวิมุตโตมาสัพพสาวิโนเจยันโตปเปติเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังสิตานามามิโลกัสนากันจมนายังกันตันเตชะสาเตเยสิทธิโหนตุสัพพันตราจวินาสเมนตุธัมโมเชโชโยตัสสะสัตถุสทัสเสสิโลกัสวิสุทธิมาคังนิยานิกังธรรมรัสธาริสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังสีสานามามิโมหปตารังอุปสันตทาหังตเตชะสาเตเยสิทธิโหนตุสัพพันตราจวินันสเมนตุสัพธรรมเสนาสุตานุโยโคโลกุสปาภุกิสเจเตสันโตติยังสนิโยตโกจัสวาคาตาธัมมังวิเทตังกโรติสังฆังวรันตังสีสานามามิพุทธานุปทังสมสียจิตติงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตราจวินันสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนะโมกาละอัตถคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตาเตวะเสนิธรรมโมมหาสังฆสาวิสุทธสีละจินจโนมโอนะโมโอมาตาลัสสะรัตนาจยาสาทังคังนะโมโอมาติตตาตตาวัตุยะจปินะโมกาลัมภาวาเวนะวิกาตอุปัตตวะนะโมกาลานุภาเวสุวันติโหตุสัพพทานะโมกาลเตเชนะวิจิเหมิเตชวาบทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเขวิหะติกติวัตถุงมหานวเนมหัตตาภิกขุรันตังลันติงปัจจมิโกภิกขุสเตสัพเพวะหันติทัสสโลกธาตุเทวตาเยกุเนยสันติปตังภควันตังทัตยาภิกขุสังฆจาโทวะจัตตะสุทาวาสกายกานังเทวานังเอตโหอายังโหภควาสเกวิหะติกติวัตถุถิงมหาวเนมหัตตาภิกขุรันติลันทิงปัญ ปัญจมัตติหิภิกขุสเตสัพเพวะหัตตังหิทัสสโลกธาตุเทวตาเยกุเยนะสันติวิจาโหติปัตตังทัตตนยังภิกขุสังฆัญจยมนุนามยามปิเยนะภควาเตนุปสังคเมยอุปสังวิตวะภควันโตสันติปัญเจขาถาเทยามาติอาทโขตาเทวตาสยาธาตินามาภวาปุริโสสัพพิตังวาปาหังปฏิเสยปฏิตังพาหังสัมมิเจยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิโตภวันโตปรตุปะตุหังสุอาทโขตาเทวตาวันโตอาภิวาตาเอกมันตังอังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาวันโตสันติเกมังคาถาอาภาสิ มหาสมโยปวัตติงเทวากายะขมากตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักษิตายาวะอาภาราชิสักคำตังอัตโขอปราเทวตาวันโตสันติกิมังคาถาอาภาสีตาลภิกโวสมากังสุจิตตังอัจโนอุชุกมังสุสารีติเหตาลีคัมไม่เหตาลีอายานิรักขติปฏิตาติอัตโขอปราเทวตาวันโตสันติกิมังคาถาภาติเจตวา ขีรังเจตวาปาขีรังอิทขีรังโอหัตจะมะเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุสุตา สุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาวันโตสันติมังคาถาภาสีเยเกจิพุทธังสรนังคตานัสเสคมิสันติอปยามุงปหายามนุสังเทหังเทวากายังปริบูรสันติอัตโขภควาภิกขุอามันเตติเยกุเยนะภิกขเวทัสเสตุโลกทเทวตาสันติปติตาโหนติวัตตาทัตนายภิกขุสังกัยมเยปิเตภิกขเวอภิสุมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธานังเตสัมปิวตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันติปติตาเหสุงเสยยาตติไมหังเอตาราดิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิวตานังเอตตมาเยวะเทวตาสันติปติวาภวิสันติเสยยาตติไมหังเอตาลีอจิกิสมาภิกขเวเทวกยังนามามิกิตายิสมิภิกขเวเทวยานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวยานังนามามิตังสุนาถาสต นามาสิกโรสภาวิสามิเอวันพันเตติโขเตภิกขุวันโตปัญจโตเอตระโวจะ สิโลกมุตกัสสามิยัตถกุมาตถาสิตาสีสียสีคัปปะลัง ปหิตัตตาสมาหิตาภูถูสีหารวัสสีนาโอมหังสาภิสัมมุโนโอทาตามนัสสาสุทาวิปัสสนะมนาวิลาปันปิญโยปัญจสเตตตวาวเนกปิตระตเว ตโตอมันตยีสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาตภิโกเตจักขปมังสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปู ตุละหูยานังอมนุสามัทัสนังอเปเกสตามัทังสหัสสังอัทลันตลิง เทตโตอมันตยีสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวา เทวากายาภิกันตาเตวิชานาถภิโคเตจักขปมังสุตวาพุทธศานังเตสัมปหูญาณังอนุสานาทัสนังอเปเกสตามาทังอาตลังอัฏฐลันตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสามาทาสุงอเปเกนันทมาทาขุงทีสาปาปาบุตตาอาสุงตจัสปายวิยายะวกิตวาจตุมาตโตมันดยีสัทธาสาเกสารเนเทวาอภิกันตาเตวิชานาตภิโกเยโวหังกิตตยีสามิคีลาหิอนุบูรโสสัตตสหัส วายะขา กุมากปิตอัทเวอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโนโมธมานังพิกาโมภิกุนังสมติงวนังชาสหสาเขมวตายะขานานาโตหิโนทิมันโตชิมันโตวันวันโตยะสัตติโนโมธมานังอภิกาโมภิกุนังสมันติงวนัง สาตาคีราติสหัสสายะขานานัตโตหิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโมทนามังอภิกาโมภิกุนังสมันติงวนังอิเจเตโสสัสสหัสสายะขานานัตโตหิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโมทมานังภิกาโมภิกุนังสมันติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตโตหิโนอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตยะสัตติโมทมานังภิกาโมภิกุนังสมันติงวนังกุมิโรราชกิโตเปปุตตสันนิเวสยังพิญโยนังสัตตสหัสสังยะขานังปยิรูปสิทัก ราชคหิโตโสภะคะสมันติงวนังปุริมันทชีสังราชาตันโตปสาสติขปปนาติปติหาราชายะติโตพุทธติตัสสะปุริมันมนัง มหาภลาอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตยะสัตติโมทมานังภิกามิภิกุนังสมันติงวนังทักษิเนนจติสังราชาวิรุฬตัปปตาสติคุมานังอติปติมหาราชายะสัตติโตพุทธติตัสสะปุโรอิทินัมมนามาพระนาภลาอิทิมันโตชิติมันโตวันวันโตยะสัตติโมทมานังภิกามุภิกุนังสมันติงวนังมัจ ปัจฉิมัจจทีสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอติปติมหาราชายตติโสพุตตติตัสสะพระโรตินัมมนามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัตติโมธมานังมิกามุงภิกุนังสมติงวนังอุตรทีสังราชาคูเวโรตัปสาสติขปนาอติปติมหาราชายตติโสพุตตติตัสสะพระโหตินันนามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัตติโมธมานังมิกามุงภิกุนังสมติงวนังปุรมันทีสังทระโถทักษิณวิรูทโกปเชนวิรูปโกกุเรนตรังทีสังจโตเตมหาราชสมันตจตุโรทีสารัตนมนาอังกังสุ วะเนกปิทวะเรเต สังมายาวิโนทาสาวอาคูวัจเนสถามายาคุเกน กุเกนถูเวกินถูวิทูจัตวิทูตัวสหันจัตมโกกามเสโถจานิกินกินนุมัทุนิมัทุจัปนาโทโอมะโยจักเทวตุโตมาจัตลิง จัตติเสโนคัพโพนโรราชาสโนตโพ อาคูปันเจสีโขเจวัตติมพลูสียวัชเอเตจันเขจราจานุกภพาสาสหราชุพีโมทนามอภิกามุงภิกขุนางสมันติงว่านางอาถาคูนาลสานาคาเวสาลาสหตัพพกากามะรัสตลาอาคูปายาคาสหายติพิยามูนะทัตตรถาจาอาคา นาคายสัตติโนเอราวันโนมหานาโคโส ปาคาสมันติงว่านางเยราคาตระเชสหาสาหารันติทิพาทิทาปักสีวิสุทธจักขูเวสายสาเตนะ วานามัชตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังพยายันตทานาคราชานามัสสิสุนันตโต เขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาตะละมะ กังสุพุทธัง ชิตังวชิระทัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโล วาสาเสเตอิทิมันโตยัสสัสสิโนกาลกัญชาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุติติจปนาลาโทนมุจิกสหัสตันจะปุตเตปนังสเพเวโรจมนกาสันเนอิตราภาลิงเสนางราหูพัทคุมุง ปาคามุงสมโยธานิพัทันเตภิกขูนางสมันติงว่านาง อาโปจะเทปัตเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตะขามุงวารุณาวารุณาเทวเทวาโสโมจยัสสาสหัสเมตตากรุณกายิกาอาคูเทวายัสสัตติโนทัสเสเตทัทากายาสัตยนาบัตติโนอิทิบันโตจิบันโตวันวัตโตยัสสัตติโมโมทมานางพิกามุพิขูนางสมันติงว่านางเวทูจะเทวาสหวีจะอัสมาจันทูเวยามาจันทสุปณิตาเทวาจันทมาปุรกิตาสุริยาสุปันเทวาสุริยามาปุรกิตาสักขตปุรกิตาอาคูมันทวาหากาวาสุนาวาสโวเสโถสาปาคาปุริโกทัสเสเตทัสกายาสัตเป็นวันที่โนยิบันโตเจบันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมานามิกามุภิกุนางสมติงวานางอาถาคุณสหภูเทวาชลามคีติกาลาอธิตกาจโรชาอุปาบุพสิพาติโนวารุณาถาธรรมาจาเจตาอาจเนจกาสุเดยาลุเจอาคูอาคูวาสวันทิโนทัสเสเตทัสกายาสเพนานะปิโนทิมันโตจิมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมานังมิกามุภิกุนางสมติงวานาง สมานามหาสมานามนุษย์สมนุษย์ตุคาคีพุทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาอาถาคูถะละโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปะละคามาปะละคาอาคูเทวายาสัตติโนทัสเสเตทัสกายาสเพนานะปิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมานังวิกามุภิกุนางสมติงวานางสุกาลุมหาลูนาอาคูเวนะสาสหาโอตาปังค่ะปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสมัตตาหาราคาจะมิสกายสัตติโนท่านายังอาคาปจุนโนโยทีสาภวัสติทัสเสเตทรากายาสเพนานัตโตโนอิทิมันโตจุติมันโตวันมันโตยาสัตติโมธรรมนางวิกามุวิกุนางสมติงวานางเขทิยาสุตายามากันทกาจยสัตติโนคัมพิการามเสโถโชตมนาอาสวานิมาลติอาคูอาถาคูปาลนิมิตาทัสเสเตทัสกายาสเพนานัตโตโนอิทิมันโตจุติมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนางวิกามุวิกุนางสมติงวานาง สันเสเตเทวานิกายาสเพนานัตโตโนนามันวายาอาการทุ เยจันเขทาทิสาสหปวุฒชาติมคิลังโอคาติตนมาลังสัง ทักษิโมคาตาลังจันนาถังจันถังวะอสิตาสิตังสุภมาปรโมตะบุโตอิทิมโตสหัสสังกุมาโลติโสจะโสปะคัสสมันติงวานางสหัสพระมโลกานังมหาพันธิทิตะทิติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสอิตราอาคูปันเจกัสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาปาหาริตาปริวัตเตสเพอภิกันเตสินเทเทเวอภัมมะเกมาลเสนาภิกามิปัสสะกันหาสามาทิยังเอถากันหาถาปันทธาราเกนะปันธมะทูโวจัสมันตาปาริวาเรมาโมมุจิหะโกจิงนางอิติตาถามหาเสโนกันหาเสนาเปตยิงปารินาตาลมาจัสลังกตวาเพลังยะถาปวุสโกเมโถชนะยันโตสวิจุโตตาโสปัจจุภาวันติคุสังกุโสอัสยังวเสตัจจพยายะวาจิตวาจตุมาตโตมันตยีสัทธาสังเกสารเนระเตมาละเสมากันตามิเตวิชานัสสิกโว เตจะอาคัปปมังสุตวาพุทธศาสนังวีตาลาเฮหิปะกามุงโล เนสังโลหามิอิทายุงสเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนทะโมทันติสาปูเตหิสาวเคเตสุนาจาตีบทที่สิบเอ็ดอาเสวนาจะพาลานังปัจจตันนาเสวนาปูชาปุยานังเอตมังมุตตังปฏิรูปสัทวาเสจบุเพกยุตาอัตตสัมมาปฏิเตเอตมังมุตทาสุจาสีปัญจจิวิโยจตุขิโตสุภาสิตายาวาเอตมังมุตตาตาปิโตหานังปุตตาสังเมาอนาคุกามกามันตาเอตมังมุตตังทานันจะธรรมริยาจักกานัจสังอนวัชชานิกรรมานิเอตมังมุตตาลติวิราปีปปามัชตปัญญานะอปมาโทจะธรรมเมสุเอตมังมุตตังอาลโบนิวโตจะสันนุจิกตริยุตากาเลนะธรรมะสวนังเอตมังมุตตนังขันติจจะตโตสมานานาทัสนังกาเลนะธรรมะชากจายเอตมังมุตตังตโปจะธรรมเจยายายาจะทัสนังนิพพานะจกิยาจะเอตมังมุตตังพุทธัสสโลกธรรมเมจิตังยะนักกปติอโศกังวิราชังเคมังเอตมังมุตตนังเอตานิสานิกตวานะสัพพะนัมปปราชิตาสัพพะโกจิงคันอันเตสังมังคลมุตตมันติ บทสวดที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังอิทาวาหุลังวาสเกวายังรัตนังปณิตังนะโมสตังอติถกากเตนิธรรมบิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขยังวิราคังอมณีปณิตังยัสสกยสกยานตมาหิโตนะเตนะธเมนะธรรมติติธรรมบิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสโหนตุ ยามพุทธเสพโสปริวันนยิงสุจิงสมาธิมานักกันเตระมหุสมาธิมานาเตสนโมนวิจติธรรมบิธรรมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวันเตโหนตุเยสุปฏิยุตามสัทธาปสัต สตังปัสสะปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยะสุกตัสสะสาวกายเตนิพีนานิมหาปลาอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวรรณโหนโตเยสุบนุตามหาสาหัมเหนมีการโนโคตสาสนาหิเตปฏิบัติตังมันทังเคยอาคันธามุทานิคุติงคุเจนมานาอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวรรณโหนโตขีนังบุรานังนวังนิสัมปวังวิจัตติตากยวิเกสมิงเตพินาพิชาวินติชันจานิปันติทีรายะทายปฏิโยอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวรรณติโหนตุบทสวดที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค์อัตตาวเนชิตังเสยโยจายายังอิตาลาปชาอัตตาทันตัสสะโปตัสสานิจังสัญญาจะตาจาริโนเนวะเทโวนะคัมโพนะมาโลสหพัมมุนาชิตังอปราชิตังกยีราตขารูปัสสะชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสุภาสิตามิทังเตนะพตาชนะตาปัสสตาอรหันตสัมมาพุทเทเอถาตุมเหมาอนุส สเวนะปรัมมะปยามาอิติกิรายามาปิกะกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานะยะคะเหนะมาอาการะปริวิตกเกนะมาทิตินิยานาขันติยามาพัทลูปะ ตายะมาธรรมโนโนคลุยะถา ตุมเมเหอัตตนาวาชาเจยะถาอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาชาวนาอิเมธรรมาวินยูคารติอิเมธรรมาสมันตาสมาทะอติยะสุขายะสังวัตตังอัตตุมเมเหปชาเจยะถาตุมเหอัตตนาวาชาเจยะถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมา นวัชชาอิเมธรรมาวินยูปัสสันตาอิเมธรรมาสมันตาสมาธินาอิตายะสุขายะสังวัตตันติอัตถตุมเมเหอุปสัมปัชชาวิหะเนยยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวปมัตปามายังชลูปนิสัตตะ สันติตานาเอตังมยังมะเนเขขมโนบุญญานิกยียาละตุขาวหานิอุปนิยติชีวปมายังชลูปนิตัสสนะสันติตานาเอตังมยังมะเนเขขมโนเอโลกามิสัง ปัจฉเหสันติเปโขโยธากายเยนะสังยโมเจตระ วาจายะอุตเชตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติยังชีวมโน ปะกะโรติบุญญังธัมโมอเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขะมาวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะคุคติคจติธรรมจารีสเพสังขารานิจายถาปัญญายปฏิอตินิพิทุกเขสมโควิสุทธิยาสเพสังขาทุขาติยถาปัญญายปฏิอตินิพิทุกเขสมโควิสุทธิยาสเพธรรมานัตตาติยถาปัญญายปัสสติอตินิพิทุกเขสมโควิสุทธิยา บทสวดที่สิบหกบทสวดอปัจจนะกะชาดกอปัจจนะ เมเกสุริยังอาหูตัติกังเอตะ ทัญญายะเมทวีตังทัตเตยะอปนกังพาหุงเวสารังยันติปัจจทานิวารณิจอารามนุกตยามนุสสาพยตยาเนตังโขสนังเขมังเนตังสมุตตนังเนตังสมาคมาสัพพคุอาปมุจจติโยจัตพุทธันจะธรรมันจะสังฆมัจจะสารังอโตจัตตาริอริยสัจเจสมาปัญญายะปัจจทุกขังทุกขังปสมุปตังทุกขัสสะอติกมังอริยอัทังทุกขูปสมาคิมนังเอตังโขสนังมังเขมังเนตังสมุตตนังเนตังสมาคมาสัพพคุอาปมุจจติ บทสวดที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถาตีตานาวาคเมยะนับ ปะกิกังเขคณาคตางโบคนไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งยังไม่มาถึงยะถาตีตามปหินันตังอัปปัตปัญจอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งอันไปแล้วสิ่งยังไม่มาถึงเป็นยังไม่ถึงปัจจุปันนันจโยธัมมังตัทธตตวิปัสสติอสังริตังอสังกุปันตังวิทามะลูขเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนนำนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นให้เนืองๆปลุกโป่งเถิดอันเยวะกิจจามาตังปังอัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายพรุ่งนี้นะหิโนสังกรันเตนะมหาเสเนมัจจุนาเพราะว่าความพัดเพียงกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราเอวังวิหารีมาตาปิงอโหรัตตมตันติตังตังเวภัทเทกาลโตติสันโตอจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีตนอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดพิคณะปัจเจเวคคาถาชราธโมชราทังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไม่ได้พยาธิธโมพยาธิอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไม่ได้มรณังธรรมโหมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไม่ได้เราเพหิเปนีบ้างมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นกลางคือต้องพัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลังข้างปวงกรรมสกุยกรรมทายาทุกกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปัสสินะเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมกริสามิกายานังวาปะปะกังวาตัสสะระยะภวิสามีเราทำการใดเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทก็ต้องได้รับผลการนั้นสุตังเอวังหัมเหอภิหังเป็นเจเวกิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆทุกวันเธอ บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุทยคาถาตุกปัตตาจนีทุกขาพยาปัตตาจนีพยาโสกปัตตาชนีโสคนโคนตุสัพเพปิปาริโอเอตาวตามิบุญสัมปะ สัมปตังมุยสัมปตังสเพเทวานุโมตสัพพะตังสุยาทานังทันตุสัจจายาศีลารักตุสัพพทาภาวนาภิรตาโคตุข้าจตุเทวตากตาสเพพุทธปรปัตตปัจเจกนันยังวังอรหันตานันเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส บทสวดที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทายาเทวตาสันติวิหารวัสนิทุเปคะเลโพลิคาเตยิงตังตาธรรมเทมวันตุจีราโสติกโลเตวิยามัทะเลเทราจมัชฌานาวะกาจวิโกสาราเมกาธานวติสกาคามาตเทสานิวาอิสราสัพพมุตาตุตาปนตุเตชราพุทธเยปิจตมังสังเทสาตโวปปาติกานิยานิกังธรรมะนังปกิจเตสเพทุกขกลนตุสังยังธาตุติรังสตังธรรมโมธรรมตาราจบุคาสังโฆโหนตุสมัคโควาระ อัฏฐยติตายะจะอเมระขุสัพธรรมโมสัพเพปิธรรมจารุทิงสัพพยธรรมเมอายปเวทิเต บทสวดที่ยี่สิบเอ็ด บุญญาธานิกตัสสายานัญญานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นส่วนผู้มีบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้เตสัญจะบาหิโนโหนตุสัปตานันตัปปมานกาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาทุกันตาจาไมหนังมาตาปิตาทโยคือชนเราใดเป็นผู้ เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาบิดาของเจ้าเป็นต้นทีถาเมจายติถาวาอันเยมริยตเวทิโนที่ข้าพเจ้า ได้เห็นและไม่ได้เห็นและสัตว์อื่นที่เป็นกลางสันตาตินลันติโลกัสมิงเตกุมาจโตนิยกามีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดอยู่ในฝามเกิดอยู่ในกำเนิดสี่ปัจเจกตุโวกาลา สังสารันตาภวะพระเวมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ญาติเยปฏิทานาเมขอสัตว์เหล่านั้น ทราบในการบุญของข้าพเจ้าแล้วอนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด เยจิดังนัปปชานันติก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบในส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวาเตสังนิเวทิงขอเทพทั้งหลายจงแกล้งแก่สัตว์เหล่านั้นเถิดมยานันทินะ มยาทินานะบุญญาณังอนุโมทนาเหตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายข้าพเจ้าให้แล้วสัพเพสัตตาสทาโหนตุขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอเวราสุขจิโนจงเป็นสุขเสมอเถิดเคนะปะทันจัตตโปตุและตนถึงทางอันเกษมเถิดเตสาสาที่จะตังสุภาขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานทุกท่านความเพียรคือส่งในการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆขอความสุขสวัสดีจงแก่ข้าพเจ้าและให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงและข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพและทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้โมทนาโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดย มูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายสามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาจะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในการคาถาต่างๆขอจงสำเร็จทุกประการด้วยเทอญสาธุ